สวัสดีครับ วันนี้ผมจะบอกนะครับ ว่าถ้าใครสั่งซื้อ Memory Card นะครับ จาก Lazada นะครับ แบบผมนะครับ อันนี้ผมสั่งจาก Lazada ทั้ง 2 อันเลยนะ อันนี้รอบแรกที่สั่งมานะครับ อันนี้รอบนี้ที่สั่งมานะครับ อันนี้ราคา 32 กิกเนี่ย ผมสั่งมาราคาประมาณ 450 บาท หรือ 500 บาทเนี่ยผมไม่แน่ใจจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ย 64 กิกนะครับ เห็นไหมฮะ 64 กิกะไบต์นะครับ เพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับ เพิ่งแกะเมื่อกี้เลยครับ นะฮะ เนี่ย เมม 64 กิกนะครับ ราคา 200 กว่าบาทนะครับผม ซึ่งบรรจุได้เยอะแต่ราคาถูก บรรจุได้น้อยแต่ราคาแพงนะครับผม ส่วนอันเนี้ยมีสติกเกอร์มาให้นะครับ ว่าเป็นของแท้รับประกันจาก Synnex นะครับผม เห็นไหมฮะ แล้วก็อันนี้มีสติกเกอร์ของ Synnex มานะครับ แต่อันนี้ไม่มีมานะครับผม ฮะ เดี๋ยวผมจะลองกับโดรนให้ดูนะครับ ว่ามันได้ยังมันไม่ได้ยังไงนะครับ นี่คือ Mavic Air 2 นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ Memory Card เข้าไปครับ เดี๋ยวผมทดสอบจาก 64 ก่อนนะครับ นะฮะ 64 เห็นไหมเนี่ย 64 นะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปครับ ปั๊บ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าจอฟ้องแล้วนะครับ ใส่ SD card แล้วนะครับกดตกลงยืนยันนะครับ ปึ้ง โอเค เดี๋ยวผมจะลองอัดวิดีโอที่ 4K 60 เฟรมนะครับ นะฮะ ผมจะลองอัดที่วิดีโอ 4K 60 เฟรมนะครับ ปึ้งนะครับอัดได้นะครับ อัดได้ครับ ปกติเดี๋ยวลองอัดสัก 10 วิดูนะครับ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม มันเบลอจังวะ10 วินะครับพอนะครับ ดูครับ ดูครับ การประมวลผลนะครับ เก็บภาพ เก็บรายละเอียดนะครับ ดูครับ นี่แค่ 10 วินะครับ หมุนติ้ว ติ้ว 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 ดูได้แล้วครับ นะ ทีนี้เราเข้าไปดูในอัลบั้มของเรานะครับ ที่ถ่ายเมื่อกี้ 12 วิเนาะ12 วิ เข้ามาดูครับ มันเขียนว่า ดาวน์โหลดไฟล์เพื่อคุณภาพในการรับชม HD ที่ดีขึ้นนะครับ เราจิ้มลองดูก่อน เปิดดูก่อน ดูได้ไหม จิ้ม จิ้มแล้ว เอาเกิดอะไรขึ้น หน้าจอดำไปเลยนะครับ นะครับ ดูได้ไหมเนี่ย สรุปเอาดูได้นะครับ เดี๋ยวนะฮะ โอเค ครับ นี่คือเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดาวน์โหลดดูครับ ปื๊ด โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วเราลองเข้าไปดู ในอัลบั้มภายในนะครับ นี่ 12 วิ ดูสิ เล่นได้ไหม โอเค ก็ยังถือว่าได้นะครับ ยังถือว่าเล่นได้นะครับ วิดีโอที่เราอัดมา เดี๋ยว เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่าตอนมัน record นะครับ มันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู เมมแท้ แต่ว่าแค่ 32 นะครับ อันนี้ผมซื้อมา ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 450 หรือ 550 ผมไม่แน่ใจ นะครับ เอาเมมแท้เสียบเข้าไปนี่ให้ดูก่อน 32 กิกนะครับ Extreme Pro นะครับ เห็นเปล่าไม่รู้ โอเค เสียบเข้าไปแล้วปั๊บ นะครับ ดูที่หน้าจอฟ้องอะไรบ้าง ไม่ฟ้องอะไรครับ นะครับ หน้าจอไม่ฟ้องอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองถ่ายวิดีโอใหม่นะครับ ที่ 4K 60 เฟรมนะครับผมอ่ะจิ้มเลยครับ ปึ๋ง เอาสักอ่ะ15แล้วกันเพื่อความแตกต่างนะครับ หยุดครับ ปึ๊บ นะครับได้แล้วครับเห็นไหมครับประมวลผลไวมากเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะไม่ต้องหมุนนะฮะ ดูได้เลยนะฮะดูฮะ เนี่ย16 วิครับดูครับภาพมาครับใส่กิ๊กลื่นๆครับผม เห็นไหมฮะนี่เล่นแล้วเล่นอยู่นะครับ ก็ข้อเปรียบเทียบครับผมระหว่างเมมแท้กับเมมเทียมนะครับถ้าใครใช้เมมเทียมก็ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่เวลาที่คุณอัดคลิป1ครั้งนะครับหรือว่าถ่ายภาพ1ครั้งนะครับก็ต้องใช้เวลานานในการประมวลผลนะครับเพื่อที่จะบันทึกลงใน Memory Card นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะก็ฝากเตือนนะครับผมถ้าใครคิดที่จะซื้อเมมนะครับก็ดูนิดนึงนะครับ เทียบให้ดูครับนี่ โอเคครับผมตามนี้ครับ